ต่อครับ เห็นไหมครับแมคโครก็ยังไม่ถึง ปีกว่าประมาณปีกว่า ความเจริญมันเข้ามานะครับ อันอันนี้ที่ผมถ่ายนี่มันจะเป็นด้านฝั่งลำลูกกา ส่วน ส่วนด้านนี้ฮะตรงโรงเรียนผ่องสุวรรณนี่มันก็จะเป็นฝั่งสายไหมคือมันติดกันนะครับเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว นี่ฮะเข้าไปก็จะเป็นฝั่ง กรุงเทพ กรุงเทพไอ้สายไหมนี่มันก็จะออกไปทางไอ้นี่ครับไอ้สุขาภิบาลห้า ออกทางเส้นรามอินทรา ที่จะ มุ่งถ้าถ้าเลี้ยวซ้ายมันจะออกไปทางไอ้นี่ฮะไอ้บางกะปิ บางกะปิแฟชั่นไอแลนด์ แถวนั้นนะครับ ถ้าถ้าถ้าออกไปฝั่งขวามันก็จะออกออกมาทางบางเขน จะเห็นความเจริญเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คือผมถ่ายแต่คลิปอยู่อยู่แต่ในบ้านนะ ไม่ค่อยได้ออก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 มาข้างนอก ถ่ายแต่ในบ้านก็จะคุยแต่เรื่องข่าวเรื่องอะไรมันก็จะมีปนเรื่องเรื่อง เรื่องคุยเรื่อง เล่าอะไรบ้างครับเรื่องส่วนตัวอะไรบ้างก็คุยไปคุยมา ส่วนเรื่องทนายตั้มก็ไม่มีอะไรนะต้องต้องรอประกันตัวนะครับ ต้องรอเดือนหนึ่งเพราะว่าสามเดือนแล้วไอ้สามครั้งแล้วที่ไม่ได้ประกันตัวก็ ทางศาลเขาคงกลัวมายุ่งเหยิงกับ พยานนะครับ อีกอย่างหนึ่งแกทางทางศาลก็ยังสอบอะไรไม่เสร็จด้วย ไหนก็เรื่องอาจารย์พลนี่ก็เงียบเลยนะเงียบ <laughs> เงียบไม่มีข่าวแล้วเพราะแกไม่ออกมาเลย เรื่องแบงค์เลสเตอร์แม่ก็ได้เงินค่าชดเชยสี่ห้าแสนนะโดยที่ ยายกับอาก็ไม่รู้ยายกับอาก็โมโหนะครับ แกบอกว่า ไม่ให้ถ้าเงินก้อนนี้หมด เขาจะไม่โอนมาให้อีกแล้ว ส่วนเจ๊ตั๊ก กับป๋าเบียร์ก็ ร้านทองนะฮะที่มันมีปัญหาทองปลอมทองอะไรเยอะแยะนะ ตอนนี้ก็ถูกปปงยึดทรัพย์ไปหนึ่งร้อยหกสิบสามล้านแล้ว เงินบางส่วนมันไม่มีที่มาที่ไปนะครับ อธิบายไม่ได้ ว่าเงินมันมายังไงครับก็ต้องถูกยึดทรัพย์โดยปริยายแต่โทษค่อนข้างหนักเหมือนทนายตั้มนะครับ ทำผิดโดยปกติธุระก็คือทำผิดโดยซ้ำซาก ทำผิดหลายๆครั้งนะครับ จนให้อภัยไม่ได้พวกนั้น จริงๆคนเราถ้ามันรู้จักพอเพียงนะครับ มีแค่กินแค่ใช้นะครับ ไม่โลภมากนะครับ ชีวิตมันก็คงไม่เดินเข้าตารางอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ คนอยากได้อยากมี ถึงเวลาถ้ามีไป มีไปมันก็ต้องมีปัญหาเรื่องคดีความอะ เพราะเราเราไปเอาเงินเขา เราไปฉ้อโกงเขา อยากให้ทุกคนสอนลูกหลานนะครับ ให้เป็นคนดี มีอะไรก็เตือนเตือน มีอะไรก็สอนเด็กให้มันรู้จักเรียนรู้การทำมาหากินนะครับ ฝึกงมฝึกงานอะไร ให้มันมีประสบการณ์นะครับ สอนเด็กให้เป็นคนดี วันนี้ก็คุยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ Let's go ทำงานเท่านั้นนะครับ ที่เราทำให้เราไม่อดตาย ดูแลลูกหลานให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ